บุหรี่พระจันทร์รวงทิพย์
ไอ้ตรงนั้นล็อกหนึ่ง
รวงเขาเห็นไหม พระจันทร์ อัศวินสามิตร
จับเป็นบอนบนดวงทิพย์
เกล็ดทองเกล็ดทองแต่ก่อน
มหาราช
รวงทิพย์อันนี้ที่ฉันสูบตั้งแต่ทีแรก
นี่สีนี่ ลายขาวสามเม็ด
เด็กไม่เปิดไฟเลยนะเดี๋ยว
ไม่เปิดไฟเลย
ก็สว่างแล้วธรรมชาติดีขอบคุณค่ะเจ
ระวังทานน้ำค่ะ
จ้า
คุณกำปั่นฮะทานน้ำ
ครับครับกระเป๋าถือไว้ก่อน จะลงเฟซให้เชิญชวนเข้ามาเที่ยว
ค่ะ
หายาก
ค่ะ